ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา แปดนาฬิกา รักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคง ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปขอเชิญรับฟังรายการปาฐกถาธรรม เรื่องวิถีไทยวิถีธรรมโดยพระวชิระเมธีวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารจังหวัดกรุงเทพมหานครขออภัยครับจังหวัดกรุงเทพมหานครขอเชิญรับฟังได้ณบัดนี้ครับ